123 หมู่ 4 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 70180 12 มกราคม 2568 โดนัทเพื่อนรัก ถ้าเพื่อนได้จดหมายนี้แล้ว เอาเงินมาคืนเราด้วยนะ ทั้งหมด 100,000 บาท แล้วเอาเงินมาคืนด้วย แล้วก็เอาผลไม้มาฝากด้วยนะ แล้วก็เอาเงินด้วย เราอยู่ราชบุรีนะ แล้วก็ค่าเอาสมุดเรามาคืนด้วย เอาผลไม้นี้นะ ส้ม กล้วย มะละกอ แล้วก็เอาน้ำมาฝากด้วยนะ ขอน้ำชา น้ำเขียว แล้วก็อย่าลืมขนมด้วยที่เองเอาของเราไป แล้วก็น้ำหวานสีแดงสีเขียว แล้วก็ค่าลูกชิ้นทอดกับย่าง ค่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แล้วก็เสื้อกางเกงที่เองทำขาดมาคืนเราด้วยนะ แล้วก็ค่ากาแฟที่เองกินของเราจนหมด แล้วก็ค่าที่เองทำฟุตบอลเราระเบิดแตกไม่เหลือชิ้นดี แล้วก็ค่าที่เองทำกระจกบ้านเราแตกจ่ายมาด้วย สุดท้ายนี้ถ้าเองมีเงินเมื่อไหร่ก็เอามาคืนเราด้วยนะ เพื่อนรัก รักและคิดถึงเสมอ ปณวิทย์ ยศนวล
โอเคค่ะ